โรคเอดส์หรือโรค เอช ไอ วี ที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ ถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงของทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แต่ความจริงแล้วนั้นมีจุดเริ่มต้นก่อนหน้านี้ นานกว่าที่ทุกคนคิด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด สหรัฐอเมริกา รายงานผู้ป่วยกลุ่มหนึ่ง มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่างรุนแรง ทางแพทย์ไม่เข้าใจว่าเกิดขึ้นจากอะไร แต่สิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือ ทุกคนติดเชื้อแบบเดียวกัน ไม่นานโรคนี้ถูกตั้งชื่อว่าโรคเอดส์หรือ เอ ไอ ดี เอส โรคที่ทำให้ร่างกายไม่สามารถสู้กับโรคทั่วไปได้อีกต่อไป จริงๆแล้วต้นกำเนิดของไวรัส เอช ไอ วี เชื่อว่ามาจากแอฟริกากลาง นักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานว่าไวรัสชนิดนี้กลายพันธุ์จากไวรัสที่อยู่ในลิงชิมแปนซี และแพร่สู่มนุษย์ในช่วงของปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ที่เมืองคินซาซา สหรัฐประชาธิปไตย คองโก การล่าสัตว์ การค้าสัตว์ป่า และระบบสาธารณสุขที่ยังไม่พร้อม ทั้งหมดนี้เอื้อให้ไวรัสแพร่กระจายได้อย่างเงียบๆ โดยที่ไม่มีใครรู้ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด โลกถึงได้รู้ว่าเรากำลังเผชิญกับภัยเงียบชนิดใหม่ ไวรัสที่เปลี่ยนโลก ไวรัสที่เปลี่ยนผู้คนนับล้าน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ โรคเอดส์ยังคงเป็นบทเรียนที่สำคัญของวงการแพทย์ และของมนุษยชาติ นั่นแหละครับ ทุกโรคมีจุดเริ่มต้น และจุดเริ่มต้นมีเรื่องราว